ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนครับ ผมก็บ้ามหาเชฟครับคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคืออาจจะรอเก่าๆจังหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีข่าวจากเกาหลีใต้ครับพี่น้อง มาเตือนภัย สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ในเกาหลีใต้เนาะครับ มีข่าวครับมีตำรวจปลอมป่วนครับตัวนี้ไปหารีดไถคนนะครับ ได้เงินไปบ่หน่อยนะครับ ประมาณ50ล้านวอนแล้วนะครับ ผู้ใดเห็นพบเห็นเลยว่าตำรวจปลอมแจ้งเบาะแสได้นะครับหันคนเขามาตรวจคนมาเบิ่งบัตร กดเงินสดเบิ่งเงินเนี่ยเรียกร้องรีดไถเอาเงินให้แจ้งความเลยครับ ตำรวจเขาเจ้าบ่จับส่งตม.ดอกครับนะเขาเจ้าบอกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ระบาดหนักอยู่ทั้งแท้จวนหมุนครับ โอ้ ผีน้อยมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีนะครับ หลายประเทศนะครับว่ามันแต่ประเทศไทยเขานะครับ มีแจ้งรายงานไปคนก็3รายนะครับบางคนก็ถือ ตรวจคนแล้วก็บ่กล้าแจ้งนะครับ ย่านเขาจับส่งตม.นะครับมันขู่นะครับขู่แล้วก็ รีดไถเอาเงินไปว่าแม่นคนละหน่อยนะครับ อย่างต่ำคนละเป็นล้านหมดแล้วครับมันขอนะครับคันว่าให้มันก็บอกว่าสิจับส่งตม.ฮู้จังได้ว่าเป็นตำรวจปลอมครับ อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับเพ่งเล็งอยู่กระเป๋าเฮานะครับบ่ได้ถามหาแนวอื่นครับ ถามหา บัตรกดเงินสดคันถามหาบัตรกดเงินสดบัตรถามหาเบิ่งเงินนี่มันนั่นเลยครับ ว่าแม่นตำรวจแท้หรอกครับ เฮาก็ฝืนเลยครับบอกกันนั่นไปเลย บอกมันบายเบียงไปเลยหรือหาทางนะครับ แต่งสุดตำรวจปลอมตำรวจจริงตำรวจปลอมมันมีสุดอาจจะบ่คือกันอยู่หรอกครับ คันสำหรับผู้ใดสังเกตเห็นนะครับ ตำรวจจริงกับตำรวจปลอมอันนี้แต่งสุดคือรปภ.นะครับใส่คำว่าโปลิสนะครับ สุดตำรวจเท่ากับพ่อสังเกตออกอยู่ตัวครับ ตำรวจเกาหลี ส่วนมากตำรวจเกาหลีเนี่ยเขา ตำรวจดีๆบ่ค่อยมายุ่งหรอกครับเจ้ากับมันนี่นอกจากตม.เนาะ ข่าวดีๆนะครับ ก็มีอยู่นะครับตำรวจอีหลีครับ ไปซอยคนไทยนะครับ อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยนะครับกำลังสิคลอดลูกนะครับ ก็ซอยคลอดอย่างปลอดภัยก็มีครับ เพราะฉะนั้นให้ ระมัดระวังกันเด้อครับ เกี่ยวกับ ตำรวจตม.ครับหรือตำรวจปลอมนะครับคนมารีดไถให้เขาต้มเขาหลอกก็ได้ครับเงินมันหายากครับ ช่วงนี้แห่งช่วง โควิดระบาดครับช่วงนี้ ว่าแม่นหน่อยๆแล้วครับช่วงนี้ โคมันขวิดมันแห้งครับช่วงนี้ ระบาดแห้งมือละ400 500ครับตัวนี้ บวกเพิ่มขึ้นมือละ400 500บ่เงียบง่ายๆหรอกครับเกาหลีใต้ผมว่า ก็สู้กันไปครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานเกาหลีใต้ครับ หรือว่าผู้ใดก็ ที่อยากเข้ามาเนาะครับเนาะ ที่อยากเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในเกาหลีใต้ก็ ให้พากันนะครับอดใจรออีกสักนิดครับผมมาอดใจรออีกบ่นิดละครับเนี่ยผมก็อดใจรอที่จะกลับบ้านด้วยกันครับ โดน พอสมควรแล้ว มาสิกลับบ้านยามใดก็โอ้ยปานใดเนาะมันสิเบิดมันสิ ซามันสิเซาไปเนาะ ลงทะเบียนไว้ก็ คิวก็หลายอยู่ครับ คันบ่เร่งด่วนดีๆ เขาก็บ่ให้กลับครับคันบ่มีธุระเร่งด่วนจำเป็นคักอีหลี นะครับคันไปลงทะเบียนเร่งด่วนก็ได้อยู่ครับคันผู้ใดมีธุระจำเป็นก็ตามคิวครับ เดี๋ยวนี้คิวของผมก็ 6,000 แล้วครับตรวจเช็ค จาก 8,000 ก็ประมาณนู้นนะครับสงกรานต์เท่าใดบุ อาจจะ ซ่าแล้วก็ได้ครับโควิดเนาะ คันผู้ใดอยากไปพู้นล่ะครับพู้นละแนะนำให้ไปเลยครับ ทางอิสราเอลครับอิสราเอลครับรับแรงงานหลายอยู่ครับเพิ่นก็พากันไปลงทะเบียนอยู่พุ่นละ เนาะ อยู่กรม แรงงานครับ แต่ละจังหวัดเขาไปสอบถามได้ว่ามีงานว่างบ่คันมีนั่นก็ไปอิสราเอลครับพี่น้องเขากำลังไปหลั่งหลายครับพี่น้องที่ว่าเฮ็ดคลิป ก็อยู่อิสราเอลก็กำลังหลายคือกันครับ ก็ เบิ่งนำเขาเจ้าครับผู้ใช้แรงงานโดยตรงเบิ่งคลิปจังซี่ผมก็เบิ่งเพลินดีอยู่ บางทีอาจจะอยากย้ายไปที่ทางอิสราเอลเนาะครับเนาะ ตอนนี้ครับมี ข่าวมาเตือนผอกเตือนภัยให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนได้รับรู้ข่าวสารในทางเกาหลีนะครับเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับช่วงนี้ก็ อาจบ่ค่อยมีเวลาอาจจะมาลงคลิปต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆเนาะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับช่องของผมนี่ก็ เว้าไทยเนี่ยเว้าลาวเนี่ยมีสาระเนี่ยบ่มีสาระเนี่ยก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ อย่าถือสา ซ่าผมอะไรผมก็บ้าๆบอๆจังซี่นะครับ <laughs> เว้าให้ฟังก็เป็น คนมักม่วนนะครับ บางกรณีก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ไปถึง 1,000 ซับไวๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันครับ ซอยเหลือกันไปจังซี่ล่ะครับพี่น้องมีข่าวมีสาร อิหยัง มาก็สิมาบอกเล่าให้กันไหมสวัสดีครับ